ครับผม
ผลตะขบอะค่ะรู้จักไหม
รู้จักครับรู้จักครับ
ไม่รู้จักครับ
เออแต่ไม่รู้จักก็
ผมบอกเลยว่าผลไม้เกินครึ่งที่พูดมาเมื่อกี้
ผมไม่รู้จักเลยสักอัน
ไม่รู้จัก
แค่แก้วมังกรก็ไปแล้วครับผมเนี่ย
กลับเดี๋ยวพอกลับถึงบ้านนะก่อนนอนลองเข้า Google นะ search คำว่าตะขบ
ครับผม
มะขามเทศอะไรอย่างเงี้ยเราจะเห็นหน้าตานะคะอยู่ที่ตะขบนับหนึ่ง ตะขบนับสองใครเป็นคนตอบฝั่งไหนเราไม่รู้
เมื่อกี้ตาใครเหรอตา
อ่ะ
ช่วยน้องดู
ฝั่งนี้จะแพ้แล้วเดี๋ยวจะแพ้แล้วตะขบนับหนึ่งตะขบนับสอง
ช่วยน้องเร็วช่วยน้องเร็ว อะไรมะนาวหงมะนาวหงอะไรอะใช่ไหม
มะม่วง
ตกโคคามะนาวครับ
อ่ะใส่แมสใส่แมส
มะม่วงมะม่วงมะม่วงโห่มะนาวหาว
มะม่วงโขมะนาว
ไม่ มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะม่วงหาวมะนาวโห
โอเค
เอาเมื่อกี้ผวนอยู่อะครับ
ไม่ฟังผิดจริงๆไม่
รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
รู้จักครับ
มะม่วงหาวมะนาวโหนับหนึ่งมะม่วงหาวมะนาวโหนับสองมะม่วงหาวมะนาวโหนับสามเย้ ค่ะ